สวัสดีครับวันนี้ ผมนะฮะจะเอาเกือกม้านะครับมาใส่ นะตัวนี้นะฮะ นะครับภาคจ่ายไฟ DC-TO-DC นะครับ ถ้าท่านใดเคยติดตามคลิป ที่ผมลงใน YouTube นะฮะจะมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผม แนะนำวิธีการดัดแปลง ไฟ ป้อนกลับนะฮะฟีดแบ็กเพื่อควบคุม การรักษาระดับแรงดันนะครับเพื่อไม่ให้ไฟตกนะฮะ นะครับ เมื่อ เราใส่ R feedback ควบคุมแรงดันได้ตามที่เราต้องการแล้วนะฮะก็ นะครับบริเวณขาหนึ่งนะฮะ โดยปกติตรงนี้นะครับจะมี R อยู่1ตัวนะฮะค่า 10K นะครับที่ต่อจากขาหนึ่งของ IC นะฮะ TL494 ลงกาวไว้นะครับ ผมก็จะนำ VR เกือกม้านะฮะ ค่า 10K ตามค่าของ R ตัวเดิมก็ได้ฮะหรือว่า ค่าสูงกว่าเดิมก็ได้ฮะอาจจะเป็น15หรือ 20K ก็ได้เพื่อให้ปรับ แรงดันต่ำ ลงต่ำได้นะฮะ นะครับอันนี้ผมตัวนี้ผมทดลองเอามาใส่เป็น VR 50K นะครับใส่ก็จะสามารถปรับแรงดันได้ต่ำ แล้วก็ได้สูงเกิน200โวลต์นะครับ ทีนี้เรามาดูแรงดันนะแรงดันผมปรับไว้ที่ตอนนี้บวกลบ50โวลต์นะฮะ บวกลบ51โวลต์นะครับคือประมาณ100โวลต์วัดเทียบบวกลบนะฮะ นะครับสามารถปรับ ลงไปได้ต่ำกว่านี้อีกนะฮะปรับ VR ลงไปลองดูนะครับดูแรงดัน นะฮะ นะครับ บวกลบ40นะฮะ ทีนี้เราจะมาปรับขึ้นกันนะครับลองดูว่าจะปรับขึ้นไปได้สักเท่าไหร่นะฮะ จริงๆแล้วผมทดลองแล้วแหละนะฮะได้เกิน100โวลต์นะฮะบวกลบ100โวลต์นะครับแต่ว่าต้องปรับมือเบาหน่อยนึง เพราะว่า VR ที่ผมเอามาใช้ค่ามันสูงไปนะฮะจริงๆใช้สักประมาณ15หรือ20หรือ 15K นะจะพอดีนะฮะ ก็ปรับขึ้นไปเรื่อยฮะ ตามแรงดันที่เราต้องการใช้นะครับกับ power amp นะฮะภาคขยายเสียงนะฮะ ครับบวกลบ 80นะฮะ บวกลบ 90นะฮะ95นะครับ96นะฮะบวกลบ96นะฮะบวกลบ100นะครับแต่อันตรายเดี๋ยวผมขออนุญาตลด นะฮะ ตอนนี้บวกลบ100นะครับ แต่ว่าอันตรายหน่อยหนึ่งเพราะว่า C output 4ตัวทนได้แค่100โวลต์นะฮะเดี๋ยวลดลงมาหน่อยหนึ่ง นะครับ นะฮะ ประมาณนี้ฮะบวกลบ90โวลต์นะครับนำไปใช้กับ ภาคขยายเสียง นะครับไฟสูง ครับ DC DC ตัวนี้นะฮะ เท่าที่เคยลองเทสกำลัง นะครับได้อยู่ พอสมควรนะฮะ ไม่น่าจะต่ำกว่า500วัตต์นะครับเท่าที่ลองเทสในทีนี้ผม ไม่มีภาคจ่ายไฟที่จ่ายกระแสได้100แอมป์นะฮะจริงๆแล้วมันกินกระแสสูงมากทางด้าน Input นะครับเวลาเรา กระแสเราใช้ กระแสทางด้าน Output นะฮะ เยอะๆเนี่ยด้าน Input จะกินกระแสเกิน เป็น100แอมป์นะ70-80แอมป์ นะครับพอดีไม่มีแบตเตอรี่ไม่มี switching มาจ่ายมันนะก็เลยทดสอบ โดยแบตเตอรี่45แอมป์นะฮะก็จ่ายกำลังได้อยู่ประมาณ 400-500 วัตต์ นะครับก็ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ นำ VR นะฮะมา ใส่แทน R10K นะฮะที่อยู่ตรงนี้นะครับ ถอด R10K ออกไปนะฮะนำ VR ค่า 10K 15K นะครับมาใส่แทนเพื่อที่จะปรับแรงดันได้ นะครับวิธีการใส่ก็ ขาตรงกลางของ VR ก็ใส่ ไปที่ขาหนึ่งของ IC ก็ได้นะฮะหรือว่าจะลงกาวก็ได้นะครับสองขาที่เหลือนะครับขาใดขาหนึ่งนะฮะ ก็ต่อ นะครับต่อลงกาวหรือต่อลงขาหนึ่งของ IC ถ้าสมมติว่าใช้ขากลางต่อไปที่ขาหนึ่ง ของ IC สองขาที่เหลือขาใดขาหนึ่งก็เอาต่อลงกาวครับนะฮะ นะครับก็จะสามารถทำให้ DC to DC ของเราปรับ เลือกแรงดันในการใช้งานได้นะฮะ นะครับก็จะมีความยืดหยุ่นนะฮะเอาไปใช้กับภาคขยายเสียงที่ไฟไม่สูงนะฮะ บวกลบ50บวกลบ40โวลต์ก็สามารถที่จะปรับแรงดันไปทดสอบได้นะครับเอาไว้ทดสอบ วงจร power amp นะฮะ ใหญ่ที่ใช้ไฟสูงๆก็สามารถปรับขึ้นมาได้นะฮะบวกลบ80บวกลบ90ก็สามารถปรับขึ้นมาใช้งานได้นะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ